อ่ะคุณหมอเป็นตรงไหนครับ
เออเป็นทั่วขาเลยครับด้านซ้าย
สองข้างเลย
ตอนแรกเป็นสองข้างเลยครับ
เป็นเป็นบริเวณไหนฮะหน้าแข้ง
หน้าแข้งครับ
อ่าอย่างที่คุณแม่ถามอะมีมีไหมฮะไปโดนอะไรมาก่อนไหมฮะ
ก็ไม่รู้ว่าโดนอะไรมาอะไรอย่างนี้เลยฮะ
อยู่ดีๆก็ขึ้นมาเลย
อยู่ดีๆก็ขึ้นมา
แพ้อากาศหรือว่าแพ้สารเคมีโดนผงซักฟอกอะไรไหมฮะ
ไม่ใช่อะครับ
ไม่ใช่
ครับผม
มันเป็นยังไงฮะเป็นตุ่ม
ไม่เหมือนเป็นเหมือนผื่นแดงๆอะครับทั่วขาเลย
อ่าฮะ
ทั่วหน้าแข้งเลยอะไรอย่างเงี้ย
แล้วทายาหรือว่าไปหาหมอยังไงก่อนไหมฮะ
ก็ไปหาหมอที่นู่นเอะที่นู่นดูนะครับเขา ให้ยามาอย่างเดียวเขาไม่ได้บอกอะไรเหมือนว่าเหมือนเป็นแค่เหมือนเป็นผื่นอักเสบเฉย
อืม ก็คือเป็นน่าจะเป็นพวกยา ทา
ๆยาทายา อักเสบยาฆ่าเชื้อราอะไรพวกเนี้ยครับ
อ่าฮะอ่าฮะคุณหมอที่นั่นไม่ได้บอกอะไรเลย
ไม่ได้บอกอะไรผมมาเลย
อ่านั่นที่มาเลเซียอาจารย์ฮะอ่าสะเก็ดเงินมันเกิดจากอะไรอะครับ
มาหาหมอที่เมืองไทยหรือเปล่าคะ
เปล่าครับตอนนั้นไม่ได้มามาหาหมอที่เมืองไทยครับ
แล้วแล้วรู้ได้ยังไงว่ามันเป็นสะเก็ดเงิน
เออ
คือตอนนั้นเรียนอยู่ที่นู่นใช่ไหมครับแล้วแม่เขาดูซีดีผมเคยโชว์ให้แม่ดูว่าตรงนี้ขาผมเป็นแบบนี้นะตอนที่ผมกลับมา แล้วผมระหว่างผมกลับไปเรียนเนี่ย แม่ผมเขาก็ไปดูหาวิหาดูว่าเป็นอะไรกันแน่แล้วไปดูว่าเอออาการมันคล้ายๆสะเก็ดเงินนะแล้วก็เลยส่งยามาหาผมที่มาเลเซีย
อ่าฮะ
คือคือเผอิญไม่ได้วินิจฉัยแน่นอนว่าเป็นสะเก็ดเงินจริงหรือเปล่าเนาะบรรพบุรุษเคยมีไหมที่เป็นสะเก็ดเงิน
อ๋อ
มีค่ะ มีเอ่อคุณย่าเขาเป็นสะเก็ดเงินค่ะ
อ๋อค่ะ
อ๋อโอ้
แต่
ค่ะ
ยเป็นกรรมพันธุ์ด้วยเหรอฮะ
ว่า
ค่ะคือสะเก็ด เป็นกรรมพันธุ์
ครับ
นะคะคืออาจจะไม่เจอรุ่นลูกแต่อาจจะไปเจอรุ่นหลานรุ่นเหลนก็ได้นะคะ
อือฮึ
แต่ว่าถ้าเป็นเฉพาะหน้าแข้งก็อาการไม่รุนแรงเท่าไหร่นะคะ
ครับอาการของสะเก็ดเงินจะเป็นไงครับอาจารย์
คือสะเก็ดเงินนี้จะเป็นโรค ผิวหนังชนิดหนึ่ง
ครับ
ที่ ร่างกายเนี่ยยีนมันผิดปกติมันจะสร้างสารชนิดหนึ่งขึ้นมา
อืม
ที่จะไปเร่งให้ผิวหนังเนี่ยเจริญเติบโตเร็วมากค่ะเพราะฉะนั้นมันก็จะดันชั้นบนๆขึ้นมา
เจริญเติบโตอ่าฮะ ครับ
ทำให้เราเห็นเป็นสะเก็ดแต่ถ้ามันเร็วโดยปกติผิวหนังเนี่ยเวลามันแบ่งตัวมันจะใช้เวลานานมาก
ครับ
กว่ามันจะหลุดลอกออกไปเนี่ยนะคะแต่ว่าอันเนี้ยมันจะเร็วขึ้นประมาณสามสิบเท่า
อืม
ถ้ามันเร็วขึ้นสามสิบเท่านี่เราก็ผิวหนังดันดันดันขึ้นมาค่ะ
เหมือนเป็นผื่นใช่ไหมฮะ เหมือนเป็นผื่นขึ้นเร็วขึ้น
ค่ะมันจะลักษณะเป็นผื่นแล้วก็ดูเป็นสะเก็ดขาวๆเพราะมันดันไอ้เซลล์ที่ตายแล้วขึ้นมาแต่ถ้ามันดันเร็วขึ้นเซลล์ที่ยังไม่ตายมันก็ถูกดันขึ้นมาเหมือนกัน
อืม ครับ อืม
เพราะฉะนั้นมันก็เลยอาจจะเป็นผื่นแดงๆขึ้นมานะคะแล้วถ้าเราไปเกาอันนี้ก็ มันก็จะเลือดออกใช่ไหมคะเพราะว่าผิวมัน
อ๋อเกาเหมือนกันใช่ไหมฮะ
เกาครับ
ผิวมันจะแตกอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะค่ะค่ะใช่ค่ะ
อ่ามันบางใช่ไหมฮะอาจารย์อ่าฮะแล้วแล้วมันเป็นเป็นติดต่อไหมฮะอาจารย์
อ๋อไม่ใช่โรคติดต่อค่ะ
ไม่ใช่โรคติดต่อนะฮะอืม
ค่ะสะเก็ดเงินนี่สามารถควบคุมได้นะคะโดยอาจจะควบคุมอาหารควบคุมอารมณ์คือไม่เครียดสะเก็ดเงินนี่ถ้าเจอแดดอาจจะต้องหัดนุ่งกางเกงขาสั้นมั่งนะคะ
อืม อ๋อเพราะต้องปิด
ให้ให้ ถ้าเจอแดดแล้วอาการจะดีใช่ค่ะ
เอาเป็นผู้ชายไม่ค่อยมีปัญหาอาจารย์ เออผิวหนังมันอาจจะไม่สวยหน่อยแต่ว่าก็ไม่ได้ไม่ได้รำคาญอะไรไหมฮะ
ฮะ
ไม่ครับ
ไม่เฉยๆนะเสร็จแล้วคุณแม่ก็เป็นห่วง
เฉยๆแม่เป็นห่วงครับตรงนี้
ก็ส่งไปให้ทาน
ส่งบีมาส่งบีมาให้ทานแล้วก็ยาครีม
อ่าฮะ
ครีมมาให้ทา
ครับ
อาการมันก็ดีขึ้นนะครับ
ครีมครีมมาจากไหนฮะ
ก็ของบิมเนี่ยค่ะ ของของที่เนี่ยค่ะของบิม
อ๋อเป็นครีมของที่นี่เหมือนกันเป็นครีมอะไรฮะอาจารย์ครับ
ค่ะ
จริงๆเป็นเป็นสูตรที่เรามีอยู่ในห้องปฏิบัติการเป็นสิบสิบปีนะครับ
อืม
แล้วหลังจากที่เราทำการศึกษาเรื่อง Operation บิม อยู่ระยะหลังเนี่ยเราก็พบว่าไอ้สิ่งที่เรามีอยู่ในห้องแลบเนี่ยมันน่าจะไปปรับภูมิคุ้มกันแล้วก็ช่วยลดอาการของสะเก็ดเงินได้
ครับ
นะครับแล้วอาการผื่นคันได้
อืม
เราก็ได้เอาออกมาเอามาให้คนเขาใช้นะครับ
ครับ
ทีแรกก็แจกใช้อะนะฮะแต่ตอนนี้แจกใช้ดีราคามันก็เลยแพงขึ้นแพงขึ้นเรื่อยๆครับ
<laughs> อ๋อก็ทั้งทาแล้วก็รับประทานกี่วันถึงเห็นผลว่ามันยุบแล้วมันหายไป
ครับ ตั้งแต่วันแรกๆมันก็เริ่มยุบครับแต่หายสนิทที่ขานี่หนึ่งเดือนครับ
หนึ่งเดือน
ครับผม
ประมาณเดือนหนึ่งแล้วก็โทรบอกคุณแม่
ก็โทรบอกเลยครับ
แล้วมันมีอาการกลับเป็นขึ้นมาใหม่ไหมครับ
ก็ขึ้นอยู่ว่าเรากินพวกอาหารอะไรด้วยครับอย่าง พวกบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป
อืม
อืม
ขนมปังเงี้ยห้ามกินครับ
อืม แน่นอน
อ๋อนี่แสดงว่า
สะเก็ดเงินแน่นอน ถ้าอย่างนี้สะเก็ดเงินแน่นอน
สรุปเลยว่าสะเก็ดเงินแน่นอน
ครับเพราะว่ามันแพ้กลูเตน แพ้สารที่เรียกว่ากลูเตน
อืม
ซึ่งจะมีอยู่ในขนมปังมีอยู่ในหมี่เหลือง
ครับ
นะครับคือข้าวสาลีทั้งหลายแหละ
อ่า
นะฮะเพราะฉะนั้นกินกินแล้วก็จะขึ้นเลยเพราะฉะนั้นต้องเลี่ยง
อ่าฮะ เพราะฉะนั้นโอ้โหโชคดีจังเลยนะฮะ เลิกกินบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปได้นะฮะ
ต้องเลี่ยง ครับ
<laughs> ประโยชน์มันน้อยมากอ่ะก็คืออันนี้เนี่ยยังไงบิมก็จะช่วยไม่ได้ถ้ายังกลับไปกินสารที่มันเร่งทำให้เกิดปฏิกิริยา
คืออาการมันอาจจะลดลงอะนะคะ
ครับ
คือเพราะว่าสะเก็ดเงินนี่ก็เป็นโรคแพ้ภูมิตัวเองชนิดหนึ่งเป็น autoimmune disease เหมือนกันที่ระบบภูมิคุ้มกันเนี่ย
อืม
ไปกระตุ้นให้เกิดการเร่งของสารที่ทำให้ผิวหนังมันเจริญเติบโตเร็ว
ครับ
ถ้าเราปรับระบบภูมิคุ้มกันซะสารตัวนั้นไม่มีผิวหนังมันก็ คือเจริญเติบโตมันก็เป็นปกติ
ครับก็กลับสู่สภาวะปกตินั่นเอง
ค่ะก็กลับสู่สภาพปกติได้
แต่จะไม่หายขาดใช่ไหม
แต่ไม่หายขาดแต่ควบคุมได้ไงฮะสามารถมีชีวิตอยู่เหมือนคนปกติได้คืออาการเหมือนคนปกติได้
อ่า อือหือ
ถ้าเราไม่ไปทานอาหารที่แสลงอะไรเงี้ยนะคะไม่เครียดนะคะ
อ่า อ่าฮะ
แล้วก็ไม่อยู่ในอากาศอับชื้นหรือหนาวนะคะคอยหมั่นตากแดดนะคะบริเวณไหนที่เป็นให้เจอแดดตอนเช้าตอนเย็นมันก็
ครับ
ไปเที่ยวชายทะเลบ่อยๆ
จะควบคุมอาการได้ค่ะ
เล่นกีฬาออกกำลังกายได้นะครับตอนนี้ก็ดีขึ้น
ดีขึ้นครับ
ดีขึ้นสบายใจแล้ว
สบายใจ
อ่าคุณแม่ก็สบายใจด้วยนะฮะนะฮะเวลาลูกเป็นอะไรคุณแม่มักจะไม่ไม่สบายใจก่อนคนแรกนะครับ
ครับ
อ่ะขอบคุณทั้งสองท่านมากครับ
คุณคุณต้นคุณต้นครับผมเสริมนิดนึง
ครับ ครับ
เรามีข้อมูลหลังสุดนะฮะสำหรับคนที่เป็นสะเก็ดเงินเนี่ย เรามีผลิตภัณฑ์หนึ่งซึ่งสามารถลด ที เอส สิบเจ็ด โทษโทษลด interleukin สิบเจ็ด
ครับ
ไอ แอล สิบเจ็ด เนี่ยนะฮะซึ่งจะทำให้คนที่เป็นสะเก็ดเงินเนี่ยมีอาการรุนแรงขึ้นนะตัว
อืมฮึ
ไอ แอล สิบเจ็ด เนี่ยนะครับ
อ่าฮะ
แล้วก็ขณะเดียวกันมันก็ไป ลดเม็ดเลือดขาวที่เป็น ที เอส สอง
ครับ
ซึ่งเป็นต้นเหตุของอาการแพ้อาการทั้งหลายแหล่เนี่ย
อ่าฮะ
ผลิตภัณฑ์นั้นคือน้ำมังคุดสูตรบิมของเรา
อืม
ข้อมูลนี้เพิ่งออกมาเมื่อเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนี่เองนะครับเพ้ราะฉะนั้นคนที่มีอาการแพ้ทั้งหลายแหล่
โอ
นะครับ Operation บิม คือสูตรน้ำมังคุดบิมเนี่ยใช้ได้เลยสบายๆเลยไม่มีอาการข้างเคียงทั้งสิ้น
อ่ะ ลองทานดูนะครับครับขอบพระคุณมากครับ
ครับผม